เลออนทัวร์บุกบ้านฝางณลานที่ว่าการอำเภอบ้านฝางวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ สองวันเท่านั้น ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด feel ตลาดนัดและสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ ลานที่ว่าการอำเภอบ้านฝางเริ่มขายในเวลาเที่ยงถึงสองทุ่มโปรเด็ดมากมายภายในงานพิเศษสุดๆหอยแมลงภู่สี่โลหนึ่งร้อยบาทหอยแมลงภู่สี่โลหนึ่งร้อยบาทได้ยินไม่ผิดหอยแมลงภู่สี่โลหนึ่งร้อยบาทหอยแครงขลุ่ยสองกิโลหนึ่งร้อยบาทหอยขมิ้นสามกิโลหนึ่งร้อยบาทหอยแครงมาเลกิโลละเก้าสิบเก้าบาทหอยนางรมชุดละแปดสิบห้าบาทหมึกเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกุ้งก้ามกรามเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทกั้งเริ่มต้นสามกิโลหนึ่งร้อยบาทแล้วพบกันกับงานยกทัพมหาสมุทรทะเลออนทัวร์ณลานที่ว่าการอำเภอบ้านฝางวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้